สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน ในหัวข้อเรื่อง การ คัดพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนา และการ ผสมพันธุ์ หรือการเพาะพันธุ์ปลาหมอนา แบบธรรมชาตินะครับ ครับก็สืบเนื่อง มาจากมี FC หลายๆท่านนะครับแลกเปลี่ยนกันเข้ามาในช่องนะครับว่า มีการดูแลปลาหมอนายังไงนะครับ แล้วก็ มีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ ปลาหมอนายังไง แล้วก็ วิธีการเลี้ยง นะครับหรือว่าการเพาะพันธุ์ปลาหมอนานะครับ ที่เรา จับมาจากนานะครับเพราะทุกวันนี้ที่เรา ได้มาแลกเปลี่ยนหัวข้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากปลาหมอนาเนี่ย นะครับก็เริ่มลดน้อยถอยลง นะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมชมชอบนะครับ สำหรับคนทั่วไป แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ เพราะว่าปลาหมอนานี่ก็จะมีรสชาติที่ หวานนะครับ แล้วก็เนื้อแน่นนะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ได้มาจาก นานะครับก็ ไปจับมานะครับในช่วงที่ ข้าวใกล้ได้เกี่ยวนะครับก็นำมาเพาะเลี้ยงไว้นะครับ แต่ชุดนี้นะครับก็จะเลี้ยงไว้เป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะไปหาตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยกว่าจะได้กินนะครับปลาหมอนาเนี่ยก็ กว่าเขาจะได้เป็นอาหารเรานะครับก็ต้องคอยนะครับปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ครับหรือบางทีอาจจะเป็นถ้าหลายท่านนะครับ ถ้าในพื้นที่นะครับเริ่มหายากแล้วนะครับก็ให้ไป ซื้อพันธุ์ปลาหมอชุมพรอะไรพวกนี้นะครับ มาเลี้ยงก็ได้นะครับแต่ถ้า เราสามารถไป จับมาจาก ท้องไร่ท้องนาหรือตามแหล่งธรรมชาติ นะครับ หรือว่า ไปซื้อปลาหมอนานะครับจากคนที่มีอาชีพเลี้ยง จับ ปลาขายนะครับ เราก็จะซื้อได้ถูกแล้วก็ ลดต้นทุนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับปลาหมอนาเวลาเขาขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะขยายพันธุ์ได้ทีละเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในเมื่อเรามีปลาหมอนาแล้วนะครับ การเตรียมบ่อเลี้ยงปลาหมอนาเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ที่เราจะมีอย่างผมก็ใช้โอ่งแดงใหญ่นะครับ หรือว่าท่านใดมีกระชัง นะครับ หรือว่า จะมีบ่อปูนซีเมนต์หรือว่าใช้กระเบื้องเก่าๆนะครับตั้งสูงๆแล้วก็ ปูด้วยผ้าพลาสติกนะครับหรือว่าเป็น กระสอบทรายก็ได้นะครับวางเป็นสี่เหลี่ยม นะครับผืนผ้า แล้วก็ใช้ผ้าพลาสติกปู นะครับรองพื้นเพื่อรองรับน้ำ นะครับ จะต้องให้สูงกว่า60เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าในการขยายพันธุ์เราต้องเติมน้ำนะครับสูงไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใช้กระสอบทรายเนี่ย ทับข้างบนนะครับเวลา รองรับน้ำนะครับเพื่อไม่ให้พลาสติกย่นลงไปนะครับ ครับสำหรับการ คัดแม่พันธุ์ปลาหมอนานะครับ แม่พันธุ์ปลาหมอนาเนี่ยก็ควรจะมีขนาดตัวที่ประมาณ3นิ้วนะครับหรือว่าลักษณะป้อมสั้นนะครับ ส่วนช่วงระยะเวลาที่ควรแก่การคัดแม่พันธุ์นะครับเราให้คัด ตอนช่วงเช้านะครับ หรือว่าคัดหลังการถ่ายน้ำ และก่อนการให้อาหารนะครับ และสำหรับแม่พันธุ์ที่พร้อมนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ท้องจะมีลักษณะ บวมเป่งนะครับเราก็แสดงว่ามีไข่ เพศก็จะมีสีแดงชมพูเรื่อยๆนะครับเราก็ดูเอานะครับว่าแม่พันธุ์ที่เป็นไข่นั้นก็เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับท้องเขาก็จะโต นะครับ ทีนี้เราก็มาดู การคัดพ่อพันธุ์ปลาหมอนานะครับปลาหมอก็ควรจะมีขนาดตัวประมาณ3นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็ลักษณะตัวเรียวยาวนะครับต้องแข็งแรงแล้วก็ว่ายน้ำได้ปราดเปรียวแต่โดยส่วนใหญ่แล้วปลาหมอเนี่ยเขาว่ายน้ำไวมากนะครับ และอีกในช่วงเวลาที่เราคัดก็เป็นช่วงเดียวกันนะครับกับแม่พันธุ์ คือช่วงเช้านะครับก่อนให้อาหาร แล้วก็หลังจากการถ่ายน้ำนะครับ ครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนานั้นนะที่พร้อมในการผสมพันธุ์นะครับเราก็ไปดูที่ บริเวณปลายหัวนะครับจะออกเป็นสีแดงนั่นแล้วก็เกล็ดนวลเงาไม่มีบาดแผลนะครับแล้วก็จะเห็นแวบๆไปเมื่อกี้นะครับแต่กล้องเนี่ยครับตัวนี้ครับทางนะครับถึงหัวแดงๆเนี่ยครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ก็เขาก็จะไวมากนะครับกล้องก็จับไม่ทัน ครับ เมื่อเราคัดทั้งพ่อแม่พันธุ์และ ได้แล้วนะครับพ่อแม่พันธุ์ ได้ตามคุณสมบัตินะครับ คุณลักษณะที่เราบอกไปแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ นะครับเราก็ มาดูวิธีการกันว่าจะมีการผสมพันธุ์หรือพ่อพันธุ์ปลาหมอนากันยังไง นะครับ ครับสิ่งแรกนะครับเราควรจะทำการผสมพันธุ์ปลาหมอนาในช่วงฤดูฝนนะครับช่วงเดือนพฤษภาหรือเดือนกรกฎา นะครับแต่นี่เดือนสิงหาไปแล้วก็ยังมีฝนอยู่ช่วงนี้ก็ยังพอ ทำได้อยู่นะครับ ก็ฝนยังตกอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าให้ดีก็ต้องทำในช่วงที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับในบ่อที่จะทำการผสมพันธุ์ปลาหมอนาเนี่ย จะให้ใส่น้ำสูงนะครับ 50-60 เซนติเมตรนะครับอย่างที่บอกนะครับบ่อต้องสูงกว่า 60 เซนติเมตรนะครับเพราะเราต้องเติมน้ำเข้าไป ในการผสมพันธุ์ปลาหมอนานะครับ แล้วก็ควรใส่ ผักพืชน้ำนะครับเช่นผักบุ้ง เป็นต้นนะครับเพื่อให้ปลาหมอนาอย่างของผมเนี่ยใช้ผักตบชวานะครับ ก็แล้วก็มีขอนไม้นะครับ ใช้เป็นที่กำบังและซ่อนตัวเวลาฟักไข่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเติมน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้สูง 60 เซนนะครับ ครับ อัตราส่วนนะครับเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับแต่จริงๆ ไอ้เรื่อง ที่ผมใส่ไปนี่ก็บอก ก็คือให้คัดจากอัตราส่วนแม่พันธุ์2ตัวนะครับพ่อพันธุ์1ตัว นะครับพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตามสูงจริงนะครับก็ให้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยต่อบ่อ ให้นำแม่พันธุ์ปลาหมอนาสัก100ตัวนะครับ พ่อแม่พันธุ์ปลาหมอนาสัก50ตัวจริงๆก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็คือพ่อพันธุ์1ตัวแม่พันธุ์2ตัวนะครับตามที่เราหาได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำให้สูง สัก 50-60 เซนนะครับของผมก็จะ นะครับก็จะเริ่มปล่อยน้ำนะครับ ให้สูง60 เซนแล้วก็จะทิ้งไว้นะครับ ในบ่อ นะครับในโอ่งแดงใหญ่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับก็ทำการผสมพันธุ์เราก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก3อาทิตย์หรือ3สัปดาห์ นะครับ แล้วก็3สัปดาห์นะครับก็ ปลาหมอนาเนี่ยเขาก็จะ มีการผสมพันธุ์กันนะครับ ก็จะมีการวางไข่นะครับแต่น้ำต้องสูง60คือแรกๆครับที่ผมลองทำดูผมใช้น้ำน้อยนะครับเอ๊ะผมก็สงสัยว่าทำไม ปลาหมอนานะครับไม่ยอมไข่สักทีนะครับแต่ทีนี้เขาจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ แล้วก็ต้อง ใช้น้ำนะครับในการ วางไข่ต้องเป็นน้ำใหม่นะครับก็เลยต้องเติมน้ำเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับแล้วก็พอเราเติมน้ำลงไปนะครับ60 เซนนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้สัก3สัปดาห์นะครับ แล้วก็เขาก็จะ ออกลูกออกมานะครับเราให้เราตักแยกพ่อแม่พันธุ์ออกมา โดยให้เหลือไว้แค่ลูกพันธุ์ปลาหมอนา ที่ลูกปลาหมอเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบรวมกลุ่มหรือเราเรียกอีกทีนึงว่าปลาลูกคอกอะไรพวกนี้นะครับ ครับสำหรับการอนุบาลเนี่ยเราก็ ทำในบ่อดิน หรือว่าบ่อซีเมนต์ก็ได้ นะครับ ก็ให้มีระดับน้ำที่50 เซนนะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยงในบ่อดินก็จะสะดวกกว่าแต่นี้ของผมไม่มีนะครับผมใช้โอ่งแดงใหญ่ นะครับตามที่มีนะครับ เราก็สามารถ ทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นการลดค่าใช้จ่าย นะครับ ครับ ถ้าเรา มีบ่อซีเมนต์ก็ดีนะครับไว้อนุบาล ก็จำนวน ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับลูกปลาหมอที่จะฟักออกจากไข่เนี่ยก็จะมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 1.9 มิลลิเมตรนะครับ เกือบ 2 มิลนะครับแล้วหน้าท้องเขาจะมีถุงอาหารขนาดใหญ่ที่เป็นอาหารสำรองหลังฟักตัวแล้วก็จะยุบตัวประมาณ3วัน นะครับก็จะคล้ายๆกับลูกอ๊อดกบนะครับ ซึ่งระยะเวลา3วันเนี้ยนะครับ เราก็ ยังไม่ต้องให้อาหารนะครับก็ให้อาหาร ในช่วง3วันเป็นต้นไปนะครับ สำหรับ เป็นถ้าว่าอาหารเนี่ยผมก็จะให้เป็นพวกอาหารไฮเกรดนะครับเหมือนกับกบนะครับ ลูกอ๊อดมาเป็นกบก็คล้ายๆกัน นะครับ การให้บ่อในบ่อดินนะครับ ถ้าเราไม่มีอาหารเม็ดนะครับ เราก็เป็นปลาป่นเป็นรำอะไรพวกนี้ นะครับหรือว่าเป็นพวก แพลงก์ตอนพวกนี้นะครับ หรือบางทีก็จะมีพืชน้ำเขากิน รากพืชน้ำไปด้วยนะครับ ก็ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับบ่ออนุบาล ปลาหมอนะครับก็ควรจะมีหลังคาป้องกันแสงแดด เราก็ควรใส่พืชน้ำไปด้วยอย่างที่ผมใส่ไป นะครับก็ลองไปทำดูนะครับก็แลกเปลี่ยนกัน FC ท่านใดนะครับมีผลเป็นประการใดก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาทางช่องนะครับ ครับคลิปนี้อาจจะนำเสนอข้อมูล ขาดตกบกพร่องไปนะครับหรือว่าท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันเข้ามานะครับก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราก็จะมีปลาหมอไว้กินในบ้านนะครับเหลือเราก็ขาย นะครับตามศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเรานะครับก็คือเรื่องของวิถีความพอเพียงนะครับครับสำหรับ คลิปนี้หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ